สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมตอนเช้านะครับผมก็วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาอัปเดต ดาวเรืองนะครับที่ได้ทำการเด็ดยอดไปเมื่อเดือนที่แล้วนะครับผ่านมาตอนนี้เป็นเวลา1เดือนแล้วนะครับ1เดือนนะฮะดอกดาวเรืองก็เริ่มจะออกดอกนะให้ชมสวยงามนะครับนี่คุณผู้ชมดู นะฮะนี่ก็อาจจะนะฮะ ไม่สวยเท่าไหร่นะเพราะว่า มีแมลงตอนกลางคืนนะฮะมากัดกินดอกของเขานะครับ นี่นะครับเป็นเมล็ดที่ผมได้ทำการซื้อมาจากตลาดนะครับซองละ10 บาทนะฮะแล้วก็ได้มาประมาณ10เมล็ดเองนะฮะ ก็งอกนะครับ10เมล็ดแต่ว่าก็ตายบ้างนะครับป่วยเป็นโรคบ้างนะครับ ก็เหลือรอดไม่กี่ต้นนะครับนี่คุณผู้ชม แล้วก็ อยากจะนะ มาอัปเดตให้ดูนะครับ นี่นะกระถางผมใช้เป็นกระถาง12 นิ้วเลยนะครับเป็นกระถางที่เหลือจากปลูกผักนะครับ นี่นะฮะอันนี้ เด็ดยอดแล้วนะครับเขาก็ จะมียอดใหม่โผล่ออกมาเยอะแยะมากมายนะฮะ นี่ครับ นี่นะครับ แต่อันนี้ก็ ดอกยังไม่บานนะครับนี่คุณผู้ชมดู นี่เพิ่งรดน้ำไปนะครับช่วงหน้าฝนนะผมเก็บไว้ตรงนี้นะก็จะมีหญ้า เยอะนิดนึงนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับเรา ปลูกในกระถาง แต่พวกยอดแบบนี้นะที่เขายังไม่มีดอกนะเดี๋ยวผมจะตัดตรงนี้นะไปปักชำนะไว้เป็นต้นแม่ สัก 2-3 ต้นนะครับ เพราะว่าผม ต้องการที่จะ ให้เขา มีดอกเร็วนะฮะเราก็จะเก็บเมล็ดบ้างนะฮะ แล้วก็ปักชำ นี่นะครับคุณผู้ชมสังเกตดูเขาจะ นี่ครับ มีดอกแตกยอดเยอะมากนะครับถ้าเราไม่เด็ดยอดนะฮะก็ เขาจะ มีดอกไม่ค่อยเยอะนะครับ นี่นะดอกเขาใหญ่นะครับคุณผู้ชมนี่ ครับ นี่ครับอันนี้ยังไม่ บานยังไม่เต็มที่นะครับ นี่อันนี้เต็มที่แล้วครับตรงนี้ นี่ครับ แต่อันนี้น่าจะ ได้อีกอยู่นะ นี่ครับสีสันสวยงามครับ ครับผมก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้มาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะครับ ตอนนี้ดาวเรืองออกดอกเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ เลือก ยอด ไปปักชำนะครับ เดี๋ยวผมจะนะ ทำคลิปนะเกี่ยวกับวิธีการ ปักชำ ยอดของดาวเรืองนะให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะสำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าดาวเรืองสามารถปักชำได้นะฮะเดี๋ยวผมจะทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้นะฮะก็คงต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ